ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินนะครับ ที่อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ แต่ก่อนจะไปดูที่ ผมพามาเที่ยวก่อนนะครับ ที่ร้านอาหารละเอียดนะครับ มีกาแฟด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวอาหารว่ารสชาติอาหารที่ร้านนี้เป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมพาแฟนและก็น้องชายมาด้วยนะครับ ก็สั่งอาหารมาลองดูนะครับ ก็จะมีส้มตำไทยนะครับ มีกะเพราถาดนะครับ แล้วก็ไข่เจียวกุ้งนะครับ 3 อย่าง เดี๋ยวผมจะลองชิมส้มตำไทยก่อนนะครับ ก็มีข้าวเหนียวมารออยู่แล้ว ส้มตำไทยที่นี่จะรสชาติเป็นยังไงนะครับ หน้าตาน่ากินเชียวนะครับ คำแรกนะครับ ครับ ตักเข้าปากแล้วใช้ได้ครับ รสหวานนำนิดนึงไม่หวานเยอะนะครับ แล้วก็ได้รสชาติของส้มตำกินกับข้าวเหนียวนี่อร่อยมากเลยนะครับ ต้องยกให้นะครับ ยกนิ้วให้เลยครับ ส้มตำไทยร้านละเอียดนะครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ อันนี้คือเมนูกระเพราถาดนะครับ ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ1คนทานหมดแน่นอนครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ดูกันใกล้ๆครับ กะเพราทะเลนะครับ ว่าแล้วก็ชิมครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ชิมเลยนะครับ ใช้ได้ครับ เข้มข้นครับ อร่อยแน่นอนนะครับ ใครผ่านมาแถวนี้แวะมาชิมกันนะครับ ทุกคนครับ บ๊ายบายครับ
อันนี้ด้านหลังของผมนะครับ จะเป็นชื่อร้านละเอียด อยู่กลางทุ่งนาวิวทุ่งนานะครับ แล้วก็ข้างหลัง background เป็นเขาหน่อเขาแก้ว หรือเขาลิงยักษ์นะฮะบริเวณเนี้ยจะเห็นลิงยักษ์ออกมานะครับ ตามข่าวที่เคยนำเสนอกันไปนะครับ แล้วก็ทางร้านเนี่ยเป็นจุดชมวิวนะครับ เขาหน่อเขาแก้ว สวยงามมากแล้วระหว่างช่องเขาครับ ก็ช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็จะมีลมเย็นๆพัดผ่านช่องเขามาก็วิวทิวทัศน์สวยครับ แล้วไม่ห่างจากสายเอเชีย ถ้าจะขึ้นทางภาคเหนือ เรายูเทิร์นนิดนึงนะครับ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็ไม่กี่ร้อยเมตรก็ถึงหน้าร้านแล้วนะครับ เห็นวิวเขาหน่อเขาแก้วสวยนะครับ และทางร้านก็จัดร้านไว้อย่างเป็นระเบียบนะครับ มีโต๊ะรองรับลูกค้าแล้วก็มีจุดถ่ายรูปนะครับ หลังจากที่เราชิมอาหารจากร้านละเอียดแล้วเราก็มาเริ่มต้นเดินทาง โดยผมจะยึดจุดอ้างอิงเดิมก็คือโรงพยาบาลบรรพตพิสัยนะครับ เราเดินทางตามถนนเส้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นถนนเชื่อมระหว่างอำเภอบรรพตพิสัยกับอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับ ตรงไปนะครับเจอไฟแดง ตรงนี้เรียกว่าไฟแดงโลตัสนะครับ ขวามือนั่นนะไปนิดนึงก็จะเป็นห้างเทสโก้โลตัสนะครับ เราเดินทางตามถนนลาดยางเส้นนี้ไปเรื่อยๆนะครับสองฝากฝั่งก็จะมีชุมชนนี่นะครับ โรงเรียนเยาวชนพัฒนา โรงเรียนน่าอยู่น่าเรียนนะครับของอำเภอบรรพตพิสัย เราเดินทางนะครับสองฟากทางก็จะเป็นร้านค้าเป็นชุมชนเป็นวัดนะฮะ การคมนาคมขนส่งสะดวกนะครับอันนี้โรงงานโซลาร์เซลล์นะครับผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ซึ่งอำเภอบรรพตพิสัยเนี่ยก็จะมีตั้งอยู่หลายโรงงานเลยนะครับเราเดินทางไปเรื่อยๆนะครับรถลาขวักไขว่ถนนหนทางกว้างนะครับ มีไฟฟ้าเกือบตลอดเลยนะอำเภอบรรพตพิสัยนะครับบรรพตพิสัยก็บอกแล้วนะครับว่าอยู่ที่ไหนก็เห็นเขาหน่อเขาแก้วนะครับอำเภอนี้เขาหน่อเขาแก้วเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอบรรพตพิสัยเลยนะครับเราเดินทางไปเรื่อยๆนะครับสองฝากฝั่งทางก็จะเป็นวัดเป็นชุมชนตลอดนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับมีชุมชนตลอด นะมีเสาสัญญาณโทรศัพท์นะเพราะฉะนั้นสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยก็จะชัดเจนเลยนะมีการค้าขายคึกคักนะเป็นจุดๆไปเรื่อยๆนะฮะอำเภอบรรพตพิสัย ช่วงนี้ก็จะมี10ล้อวิ่งเยอะนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ชาวบ้านเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวกันแล้วนะฮะสองฝากฝั่งก็จะมีตลาดย่อมๆไปเรื่อยๆนะฮะเป็นชุมชนน่าอยู่เป็นชุมชนเกษตรนะครับแถวอำเภอบรรพตพิสัยนะฮะเราเดินทางตามถนนลาดยางเข้าไปเจอป้ายไร่พอเพียงบรรพตพิสัยนะครับมีการทำสวนเกษตรพอเพียงกันหลายจุดนะใกล้ถึงที่ของเราแล้วนะครับเราเลี้ยวซ้าย ตรง ศาลารอรถนะครับแล้วก็เข้าไปในกลุ่มหมู่บ้านเป็นถนนคอนกรีตนะครับช่วงนี้แต่บริเวณหน้าที่ของเราเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นถนนลูกรังอยู่นะครับแต่โอกาสต่อไปก็น่าจะเป็นคอนกรีตนะครับเราเข้าไปในกลุ่มหมู่บ้านนะครับเนี่ยบริเวณนี้เริ่มเป็นถนนลูกรังนะครับแต่ก็มีชุมชนอยู่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับบริเวณนี้ นะเราผ่านไร่อ้อยสองฝากฝั่งจะเป็นไร่อ้อยช่วงนี้ทำอ้อยกันเยอะนะครับ อีกนิดเดียวก็จะถึงที่แล้วครับ เนี่ยมีการปลูกต้นยูคาลิปตัสนะครับเนี่ยที่ของเราจะอยู่บริเวณซ้ายมือนี่ฮะที่ดินของเราเดี๋ยวเราไปจอดรถกันใต้ร่มไม้เดี๋ยวเรามาดูที่กันนะครับเนี่ยที่ดินของเราเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ สวัสดีครับมาเจอกันอีกครั้งวันนี้ผมมารีวิวอาหารให้ดูแล้วที่ร้านละเอียดนะครับแล้วก็พามาดูที่ของผมเนื้อที่7ไร่1งาน61ตารางวาอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์โฉนดครุฑแดงนะครับขายกันเพียง 90,000 บาทต่อไร่เท่านั้นราคาก็ต่อรองกันได้ค่าภาษีค่าโอนผมออกให้หมดนะฮะอันนี้เป็นที่ดินที่ค่อนข้าง สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวนิดนึงนะครับหน้ากว้างเนี่ยเริ่มต้นจากตรงนี้ยาวไป มีหลักหินมีเสาหลักเขตอยู่แล้วนะครับผมปักธงแดงไว้ให้เห็นชัดเจนนะครับ แล้วถนนหน้าที่เป็นถนนลูกรังนะครับอย่างที่ผมบอกเป็นถนนลูกรังกว้างประมาณนัก 3-4 เมตรได้ก็สัญจรไปมาก็ค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ รถยนต์วิ่งผ่านไปมาได้สบายและบริเวณโดยรอบเนี่ยก็จะเป็นป่าไม้ป่าไผ่ต้นยางนาต้นประดู่นะครับต้นกระโดนนะด้านหน้าที่ก็จะเป็นคูน้ำนะคูส่งน้ำช่วงนี้มีน้ำเยอะนะครับปลายฝนต้นหนาวนะฮะเนี่ยบริเวณหน้าที่ของเรา เนี่ยครับมองเข้าไปในที่ของเราก็จะเป็นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวเข้าไปและด้านข้างก็เพิ่งเก็บเกี่ยวข้าวไปนะครับชาวนาทำนากันได้ดีเลยบริเวณนี้ดินดีน้ำดีนะฮะ เนี่ยหน้าที่ของเราเริ่มจากธงแดงต้นนี้แล้วเลื่อยไปแล้วผมปักธงฟ้าไว้ตรงกลางนะครับ วันนี้ช่วงถ่ายทำก็อากาศร้อนนิดนะครับ เนี่ยฮะตรงกลางที่ก็จะปักธงฟ้าไว้นะแล้วก็ยาวไปถึงธงแดงอีกต้นหนึ่งครับต้นนี้นะแล้วด้านข้างก็จะเป็นคูน้ำอีกนะครับคูน้ำสำหรับ ใช้น้ำทำการเกษตรได้เนี่ยนะฮะคูน้ำเห็นด้านข้างนะครับเพราะฉะนั้นบริเวณเนี้ยถ้าใครต้องการซื้อเก็บไว้ลงทุนนะครับราคาเนี่ยต่อไปขึ้นแน่นอนนะครับหรือถ้าใครจะปลูกต้นไม้เพื่อเป็นการลงทุนระยะยาวก็ได้นะครับหรือใครจะทำโคกหนองนาก็ได้นะครับเนี่ยที่ด้านข้างตรงนี้ก็จะยาวไปเดี๋ยวเราจะใช้โดรนวิ่งนะครับไล่จากท้ายนะท้ายที่ก็ถึงต้นยูคานู่นแหละครับ นะมันจะยาวนิดนึงนะครับแต่ดินดีน้ำดีแปลงนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราดูภาพถ่ายทางอากาศกันแล้วก็เดี๋ยวจะหมุนกล้อง360องศาเหมือนเดิมนะเนี่ย บริเวณโดยรอบจะเป็น ทุ่งนานะครับทำนากันบางจุดก็ทำอ้อยนะฮะบางจุดก็ทำมันสำปะหลังทำได้หมดเลยนะครับเนี่ยที่ดินของเราจะยาวนิดนึงนะฮะ ไปถึงด้านท้ายนู่นเลยติดกับแปลงนาด้านท้ายนู่นเลยนะครับเนี่ยที่ดินของเรายาวสัก 200-300 เมตรนะหน้ากว้างประมาณสัก30 เมตรได้นะฮะ เนี่ยบริเวณโดยรอบก็จะเป็นที่นาช่วงนี้ เขียวชุ่มชื้นเพราะว่าเป็นช่วงที่ปลายฝนนะครับฝนลงมาท้ายฤดูกาลเนี่ยเยอะพอสมควรทำให้ ดินชุ่มชื้นนะครับปลูกข้าวปลูก ผลผลิตทางการเกษตรกันได้ดีนะครับแล้วก็มีชุมชนอยู่ประปรายนะเป็นชุมชนเกษตร มีถนนลาดยางที่เราเข้ามาเห็นไหมครับแล้วก็จะมีบ้านเรือนของผู้คนกระจัดกระจายนะครับ ก็อยู่กันอย่างสงบเงียบนะครับเป็นชุมชนเกษตรถ้าใครชอบแนวสงบเงียบหรือว่าใครชอบที่จะปลูกต้นไม้นะครับต้นพยุงเดี๋ยวผมจะพาไปดูไร่ต้นพยุงใกล้ๆนะครับ สามารถทำได้แล้วก็รอเก็บเกี่ยวผลผลิตในระยะยาวได้นะราคาไม่ถึงแสนต่อไร่เนี่ย แล้วก็ต่อรองได้อีกนี่ถือว่าถูกมากนะครับเนี่ยเป็นพื้นที่โดยรอบในที่ของเราเนี่ยครับ เป็นชุมชนเกษตรนะครับขวามือก็จะเป็นไร่อ้อยติดกับไร่อ้อยระหว่างที่เรากับไร่อ้อยก็จะเป็น มันสำปะหลังซึ่งกำลังงามเลยนะฮะในที่ของเราเริ่มจากตรงนี้นะครับด้านหน้า ไล่ไปเรื่อยนะครับผมใช้กล้องโดรนไล่ตามธงไปเรื่อยๆนะครับธงฟ้าอยู่ตรงกลางที่นะฮะ หน้ากว้างพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ยาวนิดนึงนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อที่ว่าต้องพิจารณานิดนึงนะครับเพราะว่าที่มันจะยาวแต่ว่าไม่ ได้เล็กมากนะฮะ หน้ากว้างประมาณสัก30เมตรนะข้างๆก็ทำนากันได้ดีนะครับเพิ่งเก็บเกี่ยวไป นะแล้วก็เดี๋ยวคงจะทำต่อเพราะว่าน้ำมันมีตลอดนะช่วงนี้นะครับเนี่ยเราไล่กล้องยาวด้านข้างที่นะครับ ถ้าเราหันหน้าหาที่เนี่ย ด้านท้ายที่เนี่ยจะเป็นทิศตะวันตกนะครับด้านหน้าที่เนี่ย ด้านหลังที่ว่าหันหน้าเข้าหาที่ด้านหลังก็จะเป็นทิศตะวันออกนะครับ อันนี้ธงแดงด้านท้ายที่นะครับ มีหลักหินปักอยู่ที่ผมยืนอยู่เนี่ยฮะ แล้วด้านหลังก็จะเป็นแนวต้นยูคา เห็นต้นยูคาไหมครับ ข้างเคียงปลูกไว้ กำลังเติบโตงดงามเลย เพราะนั้นใครลงทุนปลูกต้นยูคารับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับที่แปลงนี้นะฮะ นี่ฮะนี่คือหลักเขตด้านท้าย นะครับ ผมเอาธงแดงปักไว้แล้วผมก็เดินมาอยู่ที่ธงแดงเนี่ยนะครับ แล้วด้านหลังนี่ก็จะยาวไปอีกธงแดงอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูธงแดงอีกต้นหนึ่งนะครับ ให้กล้องตามผมมานะครับ ด้านท้ายเนี่ยเป็นการทำนาที่ข้าวดีมากนะข้าวดีมากเลย ด้านท้ายที่ของเรานี่ฮะยาวไปยังธงแดงอีกต้นหนึ่งที่เห็นนั่นนะครับ ก็น่าจะประมาณ 30 เมตรเท่ากับด้านหน้านะครับ อันนี้ เนี่ยฮะธงแดงอีกต้นหนึ่ง สระน้ำนั้นไม่ได้อยู่ในที่ของเรานะครับ เป็นอยู่ที่ข้างเคียงนะครับ เขาเก็บน้ำไว้ใช้ช่วงหน้าแล้งเก็บน้ำได้ดีนะครับ ดินบริเวณนี้เป็นดินเหนียว ดินเหนียวนะครับ อุ้มน้ำได้ดีนะเพราะฉะนั้นสระเนี่ยก็จะเก็บน้ำไว้ใช้ได้ถึงหน้าแล้งนะครับ นะนี่ธงแดงต้นที่4นะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งใช้กล้อง วิ่งจากธงแดงต้นนี้ไปยังด้านหน้าที่นะครับนะเราวิ่งรอบเลย ใช้กล้องโดรนวิ่งรอบเลยนะครับ เนี่ยด้านท้ายที่น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ชาวนาก็เก็บเกี่ยวไปบ้างแล้วนะครับนี่ฮะ ด้านข้างที่อีกด้านหนึ่งนะครับ ไล่ไปก็จะมีการปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้เป็นระยะนะครับ ต้นประดู่ต้น หว้านะครับ อันนี้เรามาถึงหน้าที่นะครับ หน้าที่ของเราที่จอดรถอยู่นะครับ เนี่ย นี่เราใช้กล้องวิ่งจากด้านหน้าไปด้านท้ายนะครับ ผ่านที่นะครับที่ดินของเรานี่ครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะครับ แต่การทำประโยชน์เนี่ยใช้ประโยชน์ได้ดีเลย7ไร่1งาน61ตารางวาไร่ละ 90,000 ต่อรองได้นะครับ ไร่ละต่ำกว่าแสนนะฮะหายากนะครับโฉนดครุฑแดง รูปสี่เหลี่ยม ดินดี น้ำดี สิ่งแวดล้อมดี อากาศดีนะครับเนี่ยวิ่งมาถึงด้านท้าย นะนี่ผมอยู่ตรงคันนาที่เป็นกึ่งกลางที่นะครับ ใช้ธงฟ้าปักไว้ ด้านข้างก็จะทำนาเพิ่งเก็บเกี่ยวไปนะครับ ข้าวดีมากเลยนะสังเกตได้จากตอซังข้าวนะครับ ตอซังนี่ยังสูงอยู่แสดงว่าข้าวเนี่ยอุดมสมบูรณ์ดินดีนะครับเนี่ยที่ของเราอยู่ติดกันเลย เพราะฉะนั้นใครจะซื้อไว้ให้เช่าสำหรับทำนาก็ได้นะครับ มีคนรอเช่าอยู่ก็คือ ต่อคราวนะครับ ต่อ 3 เดือนก็ประมาณไร่ละ 800 ถึง 1,000 บาท ต่อ 3 เดือนนะฮะต่อ 3 เดือน ค่าเช่านะครับ ซื้อทิ้งไว้เก็บค่าเช่าก็ยังได้นะครับเนี่ยบริเวณโดยรอบ จะเป็นทุ่งนานะครับ บางจุดก็จะเป็นไร่อ้อยนะเห็นเขียวๆสูงๆนั่นคือไร่อ้อยนะครับ นะผมขึ้นกราฟิกให้ดูนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะเนื้อที่7ไร่1งาน61ตารางวานะครับเนี่ยเราใช้กล้องวิ่งจากด้านท้าย มายังด้านหน้าที่นะครับเห็นไหมฮะต้นไม้เติบโตชุ่มชื้น ครับวันนี้ผมก็มานำเสนอที่สวยๆ7ไร่1งาน61ตารางวาโฉนดครุฑแดงนะครับที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ราคาไร่ละ 90,000 บาทเท่านั้นพูดคุยต่อรองกันได้อีกนะฮะแล้วค่าภาษีค่าโอนผมออกให้เองติดต่อโทรหาผมได้ตลอดเวลานะครับถ้าผมไม่ว่างจะโทรกลับ นะครับแล้วก็คุยกันเจรจากันนัดดูที่ได้ก็โทรบอกล่วงหน้า กันนิดนึงนะครับผมจะได้จัดตารางงานแล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูที่นะครับ7ไร่1งาน61ตารางวาเนี่ยขายกันแค่ไร่ละ 90,000 เท่านั้นนะครับ ครับสำหรับที่แปลงนี้นะครับผมต้องขอบอกว่า ถูกและดีขอตีธง ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ นะฮะอันนี้ บริเวณที่ของเรานะครับจะมีต้นไม้ขึ้นอยู่ต้นหนึ่งเรียกว่าต้นธงเทงนะครับอันนี้เป็นต้นไม้ที่แสดงถึงความสมบูรณ์ของดินนะฮะนี่ผมเด็ดลูกมากินนะฮะสดๆเลยไม่มีสารพิษธงเทงนะฮะอันนี้ลูกเล็กนะครับธงเทงไทยแต่ว่าถ้าธงเทงฝรั่งเขาจะเรียกว่าแคปกูดเบอรี่นะที่ขายตามห้างนะฮะอันนี้ เป็นต้นไม้ที่บ่งบอกความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับเพราะนั้นที่ของเราเนี่ยดินอุดมสมบูรณ์นะฮะกินได้สดๆนะครับอร่อยหวานนะครับแคปกูดเบอรี่และ ข้างๆที่ของเรานะครับก็จะเป็นสวนมะลินะครับบริเวณนี้สามารถปลูกมะลิเก็บดอกไปร้อยพวงมาลัยได้นะครับเพราะว่า บรรพตพิสัยก็จะมีอาชีพร้อยพวงมาลัยส่งที่กรุงเทพกัน หลายพื้นที่นะครับเพราะนั้นเขาก็จะปลูกมะลิกันไว้นะครับดินดีครับ ดอกไม้หอมนะฮะอันนี้สามารถทำสวนมะลิก็ได้นะครับใกล้ๆที่ของเรา นะเดี๋ยวเราพาไปดูอีกที่นึงนะครับนี่เป็นสวนมะลิของชาวบ้านนะครับเราก็ขออนุญาตเข้ามารีวิวให้ดูว่าพื้นดินเนี่ยสามารถปลูกต้นมะลิได้นะครับ ครับผม นะนี่ผมมาดูอีกที่นึงบริเวณใกล้ๆกันนะครับเป็นตัวอย่างของการพัฒนาที่ดินอันนี้เป็นต้นพยุงนะครับก็อายุก็ประมาณสักปีเศษๆนะครับสูงประมาณสัก3เมตรกว่าละ นะต้นก็เริ่มใหญ่แล้วเจ้าของครับตัดแต่งกิ่งอย่างสวยงามเลย นะครับซึ่งต้นพยุงเนี่ยสามารถขุดล้อมเป็นไม้ขุดล้อมขายได้นะครับสักอายุ 2-3 ปีเนี่ยขุดล้อมขายได้หรือว่าถ้าใครปล่อยทิ้งไว้ก็จะ เป็นไม้ที่มีมูลค่าในอนาคตนะครับเพิ่มมูลค่าให้กับที่ดินนะครับที่ดินเรายังอยู่แต่มีต้นไม้มีมูลค่านะครับอีกสัก10กว่าปีนี่ก็น่าจะสามารถตัดแปรรูปได้ราคาก็แพงนะครับไม้พยุงและตอนนี้เขาอนุญาตให้ปลูกให้ตัดได้แล้วส่วนนี้นะฮะใกล้ๆที่ของเราเนี่ยก็ปลูกต้นพยุงเยอะเลยนะฮะเห็นไหมฮะเยี่ยมครับ